สวัสดีค่ะ พบกับติ๋มขายที่อีกครั้งหนึ่งนะคะ วันนี้ติ๋มพามาดูที่ดินแปลงสวยๆค่ะ ที่คลอง14ค่ะ องครักษ์จังหวัดนครนายกค่ะ นี่คือแปลงที่ดินของเรานะคะ วันนี้มีการเคลียร์ลิงค่ะ ติ๋มจะแพนกล้องให้ดูนะคะ
แล้วแกบอกว่าน่าจะประมาณสัก3-4 วันแล้วก็เปิดได้ก่อน
ตรงนี้จะเป็นวงเวียนค่ะ ไฟฟ้านะคะ จะเป็นไฟฟ้า3เฟสค่ะ เป็นที่ดินบ้านสวนเกรดพรีเมียมค่ะ ถนนหน้าแปลงนะจะเป็นถนน10 เมตรค่ะ ค่ะนี่คือบรรยากาศหน้าแปลงนะคะ โครงการของเรานะคะจะเปิด ปลายเดือนพฤษภานี้ค่ะ วันนี้ได้มีการเคลียร์ลิงค่ะ เพื่อที่จะ แบ่งขายนะคะ ทุกแปลงนะคะ มีโฉนดค่ะ ไฟฟ้านะคะประปาก็ผ่านแล้วนะคะ พิกัดที่คลอง14ค่ะ นี่คือบรรยากาศนะคะ บ้านสวนเกรดพรีเมียมค่ะ ราคา เบาๆนะคะ ที่นี่นะคะสามารถผ่อนได้ด้วยค่ะ เงื่อนไขของเราวางดาวที่ 50,000 บาท ผ่อนกับเจ้าของได้นานถึง 5 ปีค่ะ สนใจอย่าลืมทักติมานะคะ 0841320179 สวัสดีค่ะ